สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม นี้อยู่ในแปลงเนาะห่มห่มแปลงข้างหลัง แปลงแดงศรีสะเกษกับแดงอโยธยาไปก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องเนี้ยเรื่องห่มบ่มฟื้นดินเนี่ยเรื่องคุมฟางห่มดินนะให้พี่ๆฟังอีกรอบเนาะ เกือบลืมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยด้วยครับผม คือ ต้อมอ่ะต้อมคิดว่าการห่มห่มดิน ไม่ปอกเปลือกเปลือยดิน มีอินทรีย์วัตถุในการคุมหน้าดินเนี่ยเป็นที่สุด ที่สุดของที่สุดของการเกษตรแหละ ถ้าใครอยากทำเกษตรแบบ แบบวิถีธรรมชาติเนาะ คือต่อให้ร้อยปุ๋ยยา แต่ถ้าเราปอกเปลือกเปลือยดินนะนะเหมือนเราเอาปุ๋ยไปทิ้งเปล่าๆอ่ะ คือต้องเล่าข้อดีก่อนละกัน ข้อดีของการห่มบ่มฟื้นดินเนี่ย เท่าที่ต้องเก็บเป็นข้อมูลมาเนาะ ในสามเดือนแรกเนี่ย ชุดแรกเนี่ยที่เราห่มไปเนี่ย อ่ามันยังเริ่มเพิ่งจะเริ่มย่อยสลาย พอสามเดือนแล้วเนี่ยไอชุดแรกที่เราห่มไปเนี่ยมันพอมันย่อยสลายแล้วว่ามันจะกลายเป็นเหมือนฟองน้ำคอยซับปุ๋ย เวลาเราใส่ไป คอยซับน้ำไม่ให้ระเหยไวเกินไป คอยซับความร้อน ทำให้แสงแดดหรือความร้อนเนี่ยไม่ลงหน้าดินตรงๆ และเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ชั้นดีเลย เนี่ยเนาะในหลักของ พี อาร์ เอ็ม เนี่ยอาจารย์ตีเนี่ยจะเน้นตลอดว่าต้องห่ม ห่มเพื่อสร้างที่อยู่สร้างบ้านให้จุลินทรีย์ แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๋ย ในแต่ละช่วงของอย่างฝรั่งเนี่ยนะถ้าแปลงไหนห่มแล้วมีการย่อยสลายแล้วก็ห่มทับไปอีกเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยหรือเวลาเกิดโรคแมลงระบาดอะไรพวกนี้แล้วเราใช้วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำเพิ่มเข้าไปปุ๊บมัน active ได้ไว เพราะว่ามันมีชั้นชั้นที่มันย่อยแล้วเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ซึ่งในนั้นน่ะเวลามันย่อยไปแล้วนะตรงตรงพื้นที่ที่ย่อยมันมีจุลินทรีย์เป็นล้านล้านตัวอยู่ตรงนั้นนะซึ่งจุลินทรีย์มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่เอ่อกินกินกินแล้วก็ ขี้ <laughs> ก็ถ่ายมูลออกมาเพื่อเพื่อให้ต้นฝรั่งเราอย่างเดียวคือในตัวจุลินทรีย์นะต้องไปได้ข้อมูลมาของอาจารย์นี่แหละ อาจารย์ส่งมาเป็นข้อมูลที่เขาแปลจากต่างประเทศเนาะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินมันมีความเกื้อกูล กับรากพืช พืชเนี่ยมันจะเวลามันถูกกระทำอะไรที่มันแบบ เหมือนมันรู้สึกว่ามันอันตรายมันก็จะส่งสัญญาณไปที่จุลินทรีย์แล้วก็ระหว่างจุลินทรีย์กับรากพืชเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน เคมีบางอย่างเป็น เขาเรียกอะไร เป็นเป็นสารเคมีบางอย่างที่เกื้อประโยชน์กัน ในต้นไม้เนี่ยเวลาสังเคราะห์แสงเสร็จเนี่ยมันจะได้แป้งกับน้ำตาลใช่ไหม ไอ้แป้งกับน้ำตาลตัวเนี้ย เลี้ยงผลเลี้ยงตัวต้นด้วยแล้วก็ยังมาเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ปลายรากด้วย เพราะฉะนั้นต้นมันมันก็เลยเป็นระบบที่เกื้อกูลกันตัวจุลินทรีย์ได้ได้รับอาหารจากต้นไม้ ตัวจุลินทรีย์ก็จะผลิต สารบางอย่างมีเขาเรียกอะไรท็อกซินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าถ้าอ่านใน paper นะ อ่ามันจะผลิตสารพวกนี้มาช่วยป้องกัน แล้วก็มาทำให้พืชเราแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวว่างๆลองหาหนังสือ เอ่ อะไรอะ National Geographic เรื่องเห็ด เรื่องเห็ดก็พอเห็นได้คร่าวๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม พี อาร์ เอ็ม อะ ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ดาวนีแปลมาจากของต่างประเทศอ่ะ อันนี้อธิบายเรื่องนี้ได้ดีเลย คือการทำดินให้ดี การห่มดินให้ดี การมีที่อยู่ของจุลินทรีย์เนี่ย ยิ่งทำให้ต้นพืชเราแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคมีแมลงรบกวน คือมันสัมพันธ์กันมากเลย เพราะฉะนั้นวิธีการห่มดินน่ะ ถ้า จากที่ทำมาจนหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่เป็นเกษตรอินทรีย์จนมาเป็น พี อาร์ เอ็ม เนี่ย ต่อให้ร้อยปุ๋ยดีแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่สร้างที่อยู่ให้จุลินทรีย์โดยการห่มบนพื้นดินแบบนี้นะ มันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุด การห่มดินเนี่ยประหยัดปุ๋ยด้วย ไอตัวปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ย เวลาเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรคุมฟางห่มดินเลย แล้วก็ไม่มีจุลินทรีย์หน้าดินเลย ปุ๋ยพวกนี้ก็จะถูกชะล้างย่อยสลายไป มันก็เสีย เรา พี่ๆเคยเคยคิดบ้างไหมว่าเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ต้นไม้มันได้รับ ประโยชน์เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ มีงานวิจัยนะว่าเราใส่ไปเนี่ย ต้นไม้ได้กินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ถ้ามีการห่มดินแบบนี้นะ ตัวตัวชั้นที่มันย่อยสลายแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันจะคอยเก็บกักเก็บปุ๋ยไว้ แล้วก็ปล่อยให้ต้นไม้เราทีละนิดทีละนิด เป็นการประหยัดปุ๋ย เนี่ยทุกอย่างถึงได้แบบ ถึงต้อมถึงได้บอกว่าร้อยร้อยปุ๋ยดีก็ไม่สู้ห่มดินอะ ต่อให้ทำ พี อาร์ เอ็ม แล้วไม่ห่มดินอีกก็ บอกเลย อันนี้ อันนี้เรื่องจริง แล้วก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งคือ เอ่อมันมีบางแปลงบางโซนเนาะเราห่มไม่ทัน อินทรีย์วัตถุเริ่มน้อย แมลงกวน อันนี้ต้อมก็เก็บ เก็บข้อมูลมาสักพักแล้ว ก็เลยอยากจะมาแชร์พี่ๆนะว่า การทำพื้นที่ ใต้ทรงพุ่ม ให้มันดีให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เนี่ย มันไม่ได้ ช่วยแค่ให้เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ช่วยแค่ให้เราประหยัดปุ๋ยอย่างเดียว มันได้ทุกองค์ประกอบเลย ได้ทั้งการป้องกันแมลง ป้องกันแมลงจากอะไร เพราะต้นแข็งแรง แมลงมันก็เลยไม่กวน นี่แหละ อันนี้คือเก็บข้อมูลมาหกเดือนแล้ว แปลงมันมีแปลงข้างหลังเนาะ แปลงแปลงเฟิร์นของมี่บางทีเราห่มไม่ทัน เราต้องทำหลายแปลงเนี้ย กับแปลงแตงโม ที่ทำขึ้นสลิงอะเนาะ แปลงเฟิร์นของมี่เนี่ยพอไม่คุมปุ๊บแมลงจะกลับมากวน ต่อให้เราใส่โซคอนเพียวๆอีกตัวโซคอนก็ช่วยในระดับหนึ่ง แต่ถ้าห่มดินด้วยใส่โซคอนใส่วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำด้วย ยิ่งโอ้โหทีนี้ไม่มีอะไรกวนเลย ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงเขียว แล้วก็ถ้าในแบบของสลิงเนาะสลิงเนี่ยจะห่มน้อยกว่าหน่อยเพราะว่า แสงแดด มันไม่ได้ลงใต้ต้น ใต้ต้นโดยตรง มันก็ทำให้ไอ้วัสดุคลุมดินมันไม่ต้องไม่ไม่ต้องหนามากเหมือนมันแปลงที่ปลูกกลางแจ้ง อันนี้ข้อมูลแชร์แชร์จากที่ต้องเก็บข้อมูลมาเลย แล้ววันนี้ห่ม ห่มอยู่ก็เลยเอามาบอกต่อกัน เพราะฉะนั้น ที่สุดแล้ว ที่สุดเลยเรื่องการห่มดินเนี่ยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะที่ท่านทรงบอกว่าอย่าปอกเปลือยเปลือยดินเนี่ยอันนี้ อันนี้คือที่สุดของการเกษตรเลยใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ใครจะแม้กระทั่งใส่ปุ๋ยเคมีก็ก็เป็นผลดีด้วยใครที่ทำร่วมกันเนาะระหว่างอินทรีย์เคมี หรือใครที่ทำเคมีเพียวๆอะไรพวกนี้ยิ่งมีวัสดุ ห่มดินหรือมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆอะไรพวกนี้นะมันก็จะช่วยให้เราประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะเพราะว่าตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันก็จะจับปุ๋ยไว้แล้วก็ปลดปล่อยให้พืชเรา เรื่อยๆเนาะ ส่วนเรื่องวิธีการวิธีการห่มก็จริงๆต้องก็ลงไว้หลายคลิปแล้วเนาะห่มห่มได้หนา หนาหนาเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่ออกซิเจนยังลงในในใต้ต้นได้ในในที่เราห่มได้ ใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่จากธรรมชาติมาห่มได้หมด คำนึงอย่างเดียวคือ ออกซิเจนต้องลง ให้ถึงข้างล่างลองนึกถึงหลักในธรรมชาติก็ได้เวลาใบไม้มันทับถมลงมาเนี่ยในป่านะมันจะมีทั้งกิ่งทั้งใบอะไรพวกนี้ร่วงหล่นทับถมลงมามันก็จะมีช่องโพรงอากาศ ทั้งทั้งที่คนไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรต้นไม้ในป่ามันยังโต คือหลักตรงนั้นแหละที่ที่อาจารย์ตีจับมามาทำในระบบ พี อาร์ เอ็ม เนี่ยต้องก็มาสังเกตว่าเออมันจริง มันจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องรีบอลรูทอะไรเนี่ยหลักการเดียวกันเหมือนกันคือห่มจะห่มหนาเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่ออกซิเจนยังลงข้างล่างได้ ใช้ได้หมด แล้วก็วัสดุที่เอามาห่มเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุชนิดใดก็ได้ ห่มได้หมดเหมือนกันเนี่ยมีโปรเจกต์หน้าต้องจะไปเอากาบมะพร้าวมาด้วยเห็นมีพี่ๆบางท่านนะเอากาบมะพร้าวมาห่มก็ก็ใช้ได้ดีแล้วย่อยสลายช้าเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์อย่างดี เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวใบอ้อยที่วังขนายหมดก็จะเอามาเติมเพิ่มในแปลงเหมือนกันก็ทดลองไปเรื่อยแล้วก็ ต้องมาชอบจดบันทึกบางบางครั้งก็ไม่ได้จดนะคือใช้วิดีโอเนี่ยในการเก็บ การทดลองว่าเราทำอะไรไปแล้วในแปลงแล้วมันได้ผลอะไรยังไง พอมันได้ผลเนี่ยพอเห็นตอนห่มเนี่ยต้องก็เลยอยากจะมาแชร์ มีอะไรที่อยากจะบอกอ๋ออ๋อวันนี้มีคำถามจากพี่ๆบางท่านว่า เขาบ้านเขาทำผักตัดผักเอาผักมาห่มได้ไหม ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเนาะห่มได้ตราบใดที่ ออกซิเจนมันลงถึงพื้นดินด้านล่างไม่ได้แน่นเกินไปแต่การใช้ผักสดที่ เขาเรียกอะไรผักมันอวบน้ำอมน้ำเยอะๆเนี่ยช่วงจังหวะที่มันย่อยสลายเนี่ยบางครั้งมันอาจมันอาจจะทำให้ กระบวนการย่อยมันมันไม่ดีต่อใต้ใต้ทรงพุ่มถ้าใครจะใช้ผักสดๆหรือผักตบชวาอะไรพวกนี้ ตักขึ้นมาแล้วก็ตากแดดให้สลดสลดหน่อยแล้วค่อยเอามาห่มดีกว่าแต่ถ้าถ้าให้มันเป็นน้ำโจ้งมาเลยบางทีกระบวนการหมักตรงนั้นมันมีผล ต่อปลายรากด้วยมีผลต่อกลุ่มจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้ต้นด้วยมันเกิดความร้อนบ้างอะไรพวกนี้ก็จะไม่ดีแนะนำว่าให้ผึ่งหน่อยผึ่งให้แห้งหมาดๆก็ใส่ได้แต่ถ้าเป็นพวกหญ้าที่ตัดสดๆอะไรพวกนี้ หญ้าที่ตัดอยู่ในแปลงเนี่ยคุมได้เลยครับเพราะว่ามันไม่ได้อมน้ำมันไม่ได้อวบน้ำอะไรมาก เนี่ยเนาะก็ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมของการห่มดิน ทุกวันนี้ไม่ขาดเลยที่แปลงสวนต้อมเนี่ยห่มตลอด ห่มอยู่ตลอดแล้วก็ปีหนึ่งก็จะใช้แปลงนี้จะใช้อ้อยประมาณสิบตันใบอ้อยเพราะว่าเราใกล้ใกล้โรงน้ำตาลแล้วแถวนี้เขามีเขามีธุรกิจอัดใบอ้อยส่ง โรงไฟฟ้าส่ง ส่งโรงงานอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นเพื่อนกับม่อนพอดีก็เลยติดต่อเข้ามาว่าเออขอขอปีปีละหนึ่งคันรถปีหนึ่งหนึ่งคันรถสิบล้อ ประมาณสิบตันกว่าๆที่ใช้ในแปลงเนี้ยเนาะ คุมทุกที่อ่ะคุมทั้งหมดเลย แล้วก็ที่วังขนายปีนี้ปีที่เริ่มต้นอ่ะเนาะวังขนายใช้ไปยี่สิบห้าตันคือหนึ่งรถพ่วง สิบล้อคันหนึ่งแล้วก็พ่วงด้วยยี่สิบห้าตันก็ cover ตลอดหนึ่งปีสำหรับต้นฝรั่งประมาณ ที่นั่นน่าจะเกือบเกือบ สองพัน ต้นถ้ารวมในตะเข่งด้วยก็ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน นะเนาะ ยี่สิบห้าตันก็พอใช้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า เราตัดแล้วคุมเราตัดแล้วคุม มันเป็นการอนุรักษ์จุลินทรีย์ในดินเพราะว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยมันไม่ได้ทำลายแต่หญ้าอย่างเดียวมันทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินด้วย นี่ก็เป็นหลักๆที่ต้องยึดถือทำมาตลอด จริงๆห่มมาตั้งแต่ก่อน เอ่อก่อนจะเจอ พี อาร์ เอ็ม ของอาจารย์ตีด้วยพอมาเจอ พี อาร์ เอ็ม ของอาจารย์ตีไปปุ๊บร่วมกับเออเราเข้าใจเรื่องเรื่องการทำเกษตรแบบอินทรีย์อยู่แล้วมันก็เลยเออมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่า ห่มดินเนี่ยที่สุดแล้วแล้วก็เติมในสิ่งที่ขาดให้กับพืชเติมในสิ่งที่ขาดให้กับต้นฝรั่งเรา ทีเนี้ยมันก็สมบูรณ์พอต้นสมบูรณ์ปุ๊บเราก็ไม่ต้องทำอะไรละ มันก็บำรุงดูแลตามรอบอะเนาะใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวัน สูตรน้ำก็ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันสูตรน้ำเนี่ยใส่ได้เรื่อยๆประกอบกับห่มดินก็จบทุกวันนี้ก็เลยวางแผนให้ลูกน้องทำงานคร่าวๆประมาณเนี้ยก็เลยง่ายขึ้นทำเกษตรตอนนี้ก็ง่ายขึ้นก็มีเวลามาเล่นอย่างอื่นเนาะมาทำค้าง ปลูกนู่นปลูกนี่ทำค้างผักอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวจะลงปอทงปอเทืองเพิ่มตรงนู้น ก็มีเวลาทดลองขึ้นเพราะว่างานเราสามารถจัดสรรให้มันเป็นเป็นระบบได้เนาะสั่งลูกน้องไว้ได้ว่าวันนี้ทำนี้พรุ่งนี้ทำนู้นทำนี้มีงานมีตารางให้เขาแล้วงานมันเดินไปได้เรื่อยๆ ก็ทำ พี อาร์ เอ็ม ก็รู้สึกว่า ปีที่ผ่านมาจัดงานให้เป็นระบบได้มากขึ้น ดูแลแปลงใหญ่โดยใช้คนน้อย ได้ได้ดี เนี่ยเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะโฮมอยู่ก็เลยแวะมาบ่นๆให้ฟังซึ่งมันโอเคมากเลยเนี่ยอย่างที่เห็น ก็ลองไปปรับใช้ดูเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้เริ่มมืดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ